ครับคุณผู้ชมผมต้นนะครับท่านกำลังรับชมในช anel ของต้นยูสคาร์เกรด A ศูนย์รวมรถมือ 2 คุณภาพเกรด A นะครับวันนี้ผมมีรถกระบะนะฮะเป็นขวัญใจตัวท็อปอีกหนึ่งคันนะฮะแต่งพร้อมจากโรงงานเลยนั่นคือเจ้า Isuzu D-Max 1.9 Stealth 1.9 Z ปี 2019 นะครับใช้งานไปแค่ 39,000 โลเท่านั้นเองนะฮะเป็นรถกระบะที่น่าใช้คันนี้เป็นตัว 1.9 Stealth 4 ประตูนะฮะ Highlander ยกสูงนะครับเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์ manual นั่นเองนะครับมาพร้อมสีดำหล่อๆแบบนี้เท่ๆเลยนะฮะตอนนี้เพิ่งปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยนะฮะส่วนป้ายทะเบียนนะฮะยังเป็นป้ายต่างจังหวัดอยู่ตอนนี้เรากำลังทำเรื่องโอนอยู่เป็นป้ายกรุงเทพนะครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะก็มาชมความสวยงามของเจ้า Isuzu D-Max 1.9 Stealth นะฮะหรือตัว 1.9 Z Ddi นะฮะ Blue Power ปี 2019 หล่อๆคันนี้กันนะฮะคันนี้แจ้งเลยนะฮะคันนี้ใช้งานไป 39,000 โลเท่านั้นนะครับ 39,000 กิโลเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะฮะราคาเราขายอยู่ที่ 679,000 บาทเท่านั้นนะครับเป็นรถปีโมเดล 2019 นะรถใช้งานไม่กี่ปีนี่เองนะฮะปี 2 ปีที่ผ่านมานี่เองนะครับ แล้วก็สภาพรถนี่เดิมๆนะฮะเหมือนออกใหม่ป้ายแดงเลยคันนี้นะฮะสีดำหล่อๆเท่ๆนะครับมาพร้อมล้อแม็กลายสปอร์ตนะฮะ ตัวล้อแม็กนะฮะผม 18 นิ้วเดิมๆคู่ตัวจากศูนย์เลย และมาพร้อมยาง Bridgestone นะฮะตัวยางปี 2019 นะครับ ดอกยางยังลึกอยู่เลยนะครับผมคันนี้ล้อแม็กหล่อได้สีดำนะฮะมาพร้อมชุดหน้าตาแบบนี้นะฮะหล่อๆเท่ๆเลยนะฮะชุดโคมเลนโปรเจคเตอร์ไฟของเขาหล่อเท่มากเลยนะครับ มาพร้อมไฟ Daytime LED นะฮะเป็นตัว Daytime Running Light นะฮะไฟสปอตไลท์ นะฮะสเกิร์ตหน้าหล่อมากๆเลยนะครับ ก็ได้ชื่อของความเป็น Stealth ก็เป็นชุดแต่งนะฮะชุดแต่งแท้นะครับจากศูนย์เลยนะฮะแต่งให้หล่อขึ้นนะครับผมในส่วนของตัว Stealth นะครับเป็นรุ่นพิเศษเลยนะครับ นี่ครับกระจังหน้าเป็นสีดำ นะฮะแถบคาดไปด้วยสีเงินนะฮะ ตัวสเกิร์ตด้านหน้านะครับผม กันชนหน้านะฮะสวยเป็นสีดำนะฮะดีไซน์ออกมาได้สวยทันสมัยแล้วก็ตัดขอบด้วยสีเงิน นะครับโลโก้ Isuzu เป็นสีเงินนะฮะ เรามาดูที่เครื่องยนต์กันก่อนเลยคันนี้นะครับผม เป็นเครื่องยนต์ DDI Blue Power 1.9 นะครับผมคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา นะฮะขับเคลื่อน2ล้อ รายละเอียดห้องเครื่องเดิมๆสะอาดมาก นะครับผมเป็นเครื่องยนต์เดิมๆเลยนะฮะหัวน็อตไม่มีขยับคานหน้าเดิมๆนี่นะฮะหัวน็อตคานหน้าเดิมๆเลย รายละเอียดของการเลือกรถมือ2อันดับแรกเราก็ดูที่เครื่องยนต์ก่อนเลยนะฮะ นี่บริเวณหัวน็อตคานหน้านะฮะรถมีการชนมาหรือเปล่านะฮะมีการเปลี่ยนหัวน็อตไขไหมอะไรไหมนะฮะดูได้เลยนะฮะ นี่นะครับเป็นหัวน็อตที่ชุบมานะฮะจากโรงงานเลยเดิมๆไม่มีรอยถลอกของสีหัวน็อตไม่มีรอยขันนะฮะแล้วก็แผ่นเพจนะฮะบริษัทอีซูซุมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดนะแผ่นเพจต้องแนบสนิทนะฮะตัวนี้สติ๊กเกอร์ใสแปะหน้าเพจยังไม่หลุดเลยและก็ที่สำคัญนะฮะดอก rivet เพจนะฮะของ Isuzu ต้องเป็นสีดำเท่านั้นนะฮะ บอกรายละเอียดตอกตัวเลขนะฮะชัดเจนนะฮะแบบเครื่องแบบรถแบบเกียร์นะฮะหมายเลขเครื่องและหมายเลขแชสซี นะตรงกับสำเนาเล่มนะครับผมแล้วก็บริเวณแก้มนะฮะไม่ว่าจะเป็นแก้มซ้ายนะฮะ แก้มซ้ายหัวน็อตเดิมๆเลยนะฮะไม่มีรอยขันไม่มีขยับรวมไปถึงหัวน็อตยึดฝากระโปรงนะฮะนี่ครับเดิมๆนี่ฮะ มั่นใจเลยว่าคันนี้นะฮะออกใหม่ป้ายแดงแน่นอนนะครับผมไม่มีการเคลมสีไม่มีการถอดนะฮะรอยซีลตะเข็บรอยซีลเดิมสวยนะฮะ เนียนเรียบแท้ๆจากโรงงานเลยเดิมๆนะครับคันนี้ แผ่นกันความร้อนสมบูรณ์นะครับผมแล้วก็สติกเกอร์ต่างๆนะฮะข้อมูลการบำรุงรักษาเครื่องยนต์นะครับแล้วก็คำเตือนการติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมต่างๆอยู่ครบเลย นี่นะครับ รายละเอียดต่างๆอยู่ครบ นะฝากระโปรงเดิมนะฮะจากศูนย์เลยนะฮะ นี่นะครับ หัวน็อตเดิมๆนะฮะแก้มซ้ายแก้มขวาเดิม นี่นะครับการเลือกรถมือสองสังเกตง่ายๆนะฮะเวลาเอามือ สอดไปด้านล่างนะฮะรูปมันจะมีรอยสากนะรอยสากรอยด้านๆของตัวสีรถที่เป็นตัวบริเวณที่เขาพ่นมาจากโรงงานนะจะไม่เลื่อมเงาจนเกินไปนะฮะแล้วก็หัวน็อตตรงนี้ต้องไม่ขยับ นะต้องไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขันนะรวมถึงหัวน็อตฝากระโปรงต้องเป็นสีเดียวกับตัวรถ นะต้องเป็นสีเดียวกับตัวฝากระโปรงนี่ฮะสีเดียวกันนะฮะสีเดียวกันนะครับไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขัน อันนี้มั่นใจเลยว่าคันนี้นะฮะห้องเครื่องเดิมๆนะโครงสร้างด้านหน้าเดิมแน่นอนนะครับไม่มีการเปลี่ยนเครื่อง และตัวเครื่องต้องสะอาดนะครับผมไม่มีน้ำมันรั่วซึมนะฮะไม่มีน้ำมันเยิ้มนะครับผมฝาเครื่องต้องไม่ถอด ไม่มีการผ่าเครื่องมาหม้อน้ำไม่มีการแตก นะครับรายละเอียดรถเดิมๆเลยหัวน็อตเดิมมี mark สีโรงงานอยู่ครบเลยนะครับ นี่นะฮะรถเดิมๆนะฮะ ดูห้องเครื่องกันไปแล้วนะครับ ก็จะไปดูรายละเอียดรอบคันของคันนี้กันนะฮะ Isuzu D-Max นะฮะ 1.9Z หรือตัว 1.9 Stealth 4 ประตูยกสูงปี 19 เลขไมล์ใช้งานไปที่ 39,000 โล ราคา 679,000 บาทนะครับเป็นสีดำสวยๆเลยคันนี้ดูไฟหน้าของเขานะสวยมากนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็ปรับสภาพแล้วนะฮะ สีดำนะฮะหล่อมากเลยนะฮะหล่อเท่นะครับผมล้อแม็กลายสปอร์ตขนาด 18 นิ้วพร้อมยาง Bridgestone นะครับ นี่นะครับ สวยงามดิสเบรกหน้านะฮะ ดัมเบรกหลังนะครับ มือจับเป็นโครเมียมนะฮะโลโก้ Highlander บริเวณประตูทั้งสองฝั่งอยู่ครบ กระจกมองข้างพับไฟฟ้านะครับไฟเลี้ยวกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับ สวยงาม ภายในนะฮะเบาะคู่ตัวเดิมๆของเขาจะเป็นเบาะผ้าสำหรับรุ่นนี้นะครับเป็นเบาะผ้า แล้วก็บริเวณแผงประตูนะฮะก็จะมีการบุนุ่ม นะเป็นหนังแบบนี้นะบุนุ่มหนังแบบนี้แล้วก็ตัวมีโลโก้คำว่า Stealth อยู่ด้วยนะฮะตรงนี้ นะมีแถบคาดสีดำเงาดำเป็น no black แล้วก็มีตัวหนังสือภาษาอังกฤษ นะเป็นโลโก้ของเขาเลยคำว่า Stealth นะครับผม แล้วคอนโซลด้านในจะเป็น two-tone นะฮะจะเป็นสีครีมตัดกับสีดำตรงนี้จะบุนุ่มมาให้แล้วก็มีแถบคาดแล้วก็มีโลโก้ของ D-Max เบาะภายในนะฮะเป็นเบาะผ้าลวดลายก็จะเป็นแบบนี้นี่คือ standard เดิมๆเลยนะฮะ ตัวเกียร์นะฮะเป็นเกียร์ธรรมดา6 speed นะครับผมคันนี้ได้มาพร้อมตัวหน้าจอ DVD และกล้องมองหลัง นะครับเครื่องเสียงก็เป็น DVD แล้วนะครับได้กล้องมองหลังด้วยระบบแอร์ เป็นแอร์อนาล็อกมือบิดอยู่นะฮะมี USB AUX แล้วก็ตัว power outlet นะครับพวงมาลัยเป็น multifunction ด้านซ้ายนะฮะสามารถ รับโทรศัพท์ด้วยนะครับได้ด้วยแล้วก็ปรับเพิ่ม volume ลด volume แล้วก็เลือก Channel ได้นะครับ คันนี้เจ้าของเดิมนะฮะต่อสายกล้องมาให้เรียบร้อยแล้ว นะฮะ เจ้าของใหม่ก็ซื้อกล้องมาเสียบใส่ได้เลยนะฮะ เพดานสะอาดใสนะฮะเพดานจะเป็นสีเทานะฮะ ที่ใส่แว่นตามาครบเลยนะครับไฟส่องเก๋ง นะเป็นสี warm light นะครับผมสีเหลืองนวลๆนะครับ ก็สภาพเดิมสวยงามนะครับคันนี้รายละเอียดรถเดิมสวยๆเลย ราคาอยู่ที่ 679,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะ Isuzu D-Max 1.9 Z นะฮะ Stealth 4 ประตูปี 19 นะฮะ 1.9 Stealth นะครับปี 2019 เลขไมล์ 39,000 กว่าโลนะครับใช้ไป 39,000 กว่าโล ราคาอยู่ที่ 679,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ เป็นรถกระบะ 4 ประตูยกสูงนะฮะตัว กาบบันไดข้างเดิมๆนะฮะผมเดิมๆเลยคู่ตัวนะฮะตรงนี้ก็เดี๋ยวเราเช็ค final เก็บความละเอียดนะฮะเช็คความเรียบร้อยให้อีกรอบหนึ่งก่อนส่งมอบนะฮะ ล้อแม็กก็เดิมๆนะฮะด้านท้ายมาดูด้านท้ายกันบ้างนะครับ ตัวไฟนะฮะไฟท้ายตรงนี้เป็น LED นะครับตัวไฟท้ายเป็น LED แล้วก็ไฟเลี้ยวไฟถอยเป็นหลอดไส้ฮาโลเจนอยู่นะฮะโลโก้ต่างๆอยู่ครบเลยนะฮะมีกล้องมองถอยให้นี่ครับ กล้องถอยซ่อนตรงนี้นะครับผม นี่นะครับเป็นตัว 1.9 Z Ddi นะครับ Blue Power นะครับไฟท้ายทั้งสองข้างนะฮะแจ่มใส นะฮะไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับสวยงามสมบูรณ์ ตัวกระบะ liner นะฮะสมบูรณ์นะฮะไม่มีรอยบรรทุกของหนัก นะฮะไม่มีขนอิฐหินปูนทรายแน่นอนนะครับรถใช้งานเดิมๆวิ่งน้อยๆ 30,000 กว่าโลนะฮะ กันชนท้ายเป็นกันชนท้ายเดิมๆคู่ตัวของเขาเลยนะฮะที่ติดมาจากศูนย์ก็จะเป็นสีดำ นะกันชนท้ายเป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถเลยนะฮะ เดิมๆนะฮะรถไร้ซึ่งอุบัติเหตุไม่มีชนหนักชนน้อยหรือว่าพลิกคว่ำ กับเครื่องกับสีมาอย่างแน่นอนนะฮะรับประกันเลยคันนี้สวยงามเดิมๆนะครับ ใครสนใจนะฮะสามารถสอบถามเพิ่มเติมมาได้เลยที่เบอร์ 0950566926 วันนี้วันที่ 13 พฤศจิกายน เวลาประมาณบ่าย 3 โมงกว่าๆนะฮะของวันเสาร์นะฮะวันหยุดพักผ่อนของใครหลายคนนะฮะวันนี้ก็มาเสิร์ฟรถสวยอีกคันหนึ่งคอกระบะ 4 ประตู นะถ้าใครเป็นคอ D-Max อยู่แล้วนะฮะไม่ควรพลาดเลย ใครที่ชื่นชอบ Isuzu เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะฮะและอยากได้ตัว 1.9 Stealth สีดำ นะฮะหล่อๆเดิมๆจากศูนย์ นะฮะเลขไมล์น้อยๆต้องคันนี้เลยนะครับผม 1.9Z นะฮะ 1.9 Stealth ปี 2019 เลขไมล์ 39,000 นะครับใช้งานไปแค่ 30,000 กว่าโลนะฮะราคาอยู่ที่ 679,000 บาทเท่านั้น รถสวยเดิมนะฮะออกใหม่ป้ายแดงนะฮะ สวยเดิมโรงงานเลยคันนี้ไม่มีชนนะฮะไม่มีอุบัติเหตุรับประกันได้เลยนะฮะ ห้องเครื่องนะฮะตามที่รีวิวไปนะฮะสวยเดิมสดมากๆเลย แล้วก็ภายในภายนอกสวยเดิมนะฮะไม่มีชนไม่มีรอยเบียด นี่นะครับ พวงมาลัยก็เนียนสวยนะฮะดูนะครับพวงมาลัยเนียนสวยเลยนะครับ รอยสึกรอยก่อนรอยกัดไม่พวงมาลัยไม่มีแล้วก็ตัวแป้นเบรก นะฮะแป้นเบรกแป้นคันเร่งนะครับผมแป้นเบรกแป้นคันเร่งแป้นคลัตช์นะฮะดูนะฮะ ยังคงรูปสมบูรณ์นะฮะไม่มีการสึกไม่มีบาง นะครับสวยงามเดิมๆบริเวณเพจการใช้งานขึ้นลงนะฮะ ริ้วรอยก็มีน้อยมากๆเลยนะครับผมนี่ครับสวยงามนะฮะ แผงประตูเดิมๆเหมือนกันนะฮะโลโก้ Stealth นี่นะครับ อยู่ครบเลยนะฮะเป็น two-tone สีครีมตัดกับสีดำนะฮะ เดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทรถนะฮะดูหน้าปัดเรือนไมล์กันหน่อยกุญแจรีโมทเป็นแบบนี้นะครับผมนี่ฮะ มาสตาร์ทรถดูกันนะครับ คันนี้นะฮะ ในเรื่องของการขับขี่ที่ วิสัยทัศน์ดี นะครับพอเป็นรถยกสูงแล้วก็นิ่มนวลเรื่องของตัว D-Max เนี่ย นิ่มอยู่แล้ว นี่ฮะโหเสียงเพลงดังฟังชัดเลยเบาเสียงหน่อยนี่ฮะ นี่ครับปรับ volume ตรงนี้เลยนะฮะเบาเสียงที่พวงมาลัยได้เลย คันนี้เลขไมล์เดิมๆนะฮะไม่มีกอไมล์นะครับนี่ครับเลขไมล์เดิมๆเลยนะฮะไม่มีการปรับเปลี่ยนหรือว่ากอไมล์แต่อย่างใดนะฮะ 39,747 กิโลเมตรนะครับวันนี้วันที่ 13 พฤศจิกายนเวลาประมาณ 3 โมงเย็นกว่าๆ 3 โมง 45 นาที นะเกือบ4 โมงเย็นนะฮะก็มารีวิวรถกระบะ 4 ประตูสวยๆอีก 1 คันเพิ่งเข้ามาใหม่ แล้วก็เพิ่งปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยสำหรับคันนี้นะฮะ ก็ได้มาพร้อมกล้องมองหลังด้วยเป็นเครื่องเล่น DVD นะฮะ คันนี้เป็นเครื่อง DVD เลยกล้องมองหลังมาครบนะครับผมคันนี้ นี่ครับกล้องมองหลังมาครบเลย เวลาเราเข้าเกียร์ถอยกล้องมองหลังก็ทำงานอัตโนมัติเลยนะครับผมนี่ครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะฮะหรือเกียร์ manual นะครับ6 speed นะครับผมคันนี้เครื่องยนต์ 1.9 นะฮะแล้วก็ไมล์น้อยๆนะครับไมล์น้อยๆเลยคันนี้ สวยงามเดิมๆนะฮะถ้าใครสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 095-056-6926 นะฮะเป็นตัว 1.9 150 แรงม้าเชื้อเพลิงดีเซล 1.9Z นะฮะเป็นตัว Stealth ปี 2019 4 ประตูใครสนใจ Isuzu Mu X 1.9 Z Ddi นะฮะเป็นตัว Stealth 4 ประตูยกสูงปี 19 คันนี้ก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 095-056-6926 นะครับผมต้นยินดีให้บริการนะครับขอบคุณ FC ใน Channel ต้นยูสคาร์เกรด A ทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนและก็รับชมนะฮะเสมอมาเป็นกำลังใจให้กันอย่างต่อเนื่องเลยนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับคันนี้ยังว่างนะครับยังไม่มีเจ้าของนะครับเพิ่งทำการปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยวันนี้นี่เองนะครับถ้าสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยต่างจังหวัดนะฮะสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศเลยนะครับเพียงจองล็อกรถไว้แล้วเตรียมเอกสารรอจัดไฟแนนซ์นะครับผม แล้วก็สำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับโอกาสหน้าพบกันใหม่นะฮะคันนี้มาก่อนได้ก่อนจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ 679,000 บาทเลขไมล์ใช้งานอยู่ที่ 39,000 โลเท่านั้นเองนะฮะ Isuzu D-Max 1.9Z 4 ประตูนะฮะตัว Stealth ปี 2019 เกียร์ธรรมดาสีดำหล่อๆเท่ๆแบบนี้นะครับผม จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับสวัสดีครับ